ผมจะพามาดูบ้านหลังนี้ก่อนว่าที่ผมซื้อบ้านหลังนี้นะครับเกิดจากอะไรและเพราะอะไรทำไมถึงซื้อแล้วซื้อมาจากที่ไหน ตรงนี้เห็นว่าเป็นโพรงเลยนะครับคุณดูสิมันมันทรุดลงไปลึกมากผมจะตลับเมตรแหย่ให้ดู ทรุดลงไปประมาณยี่สิบเซน เยอะมาก นะโหด้านในนี่ต้องบอกว่า hardcore มากๆปัญหามันคือนี่เลยครับพื้นกระเบื้องมันระเบิดหมดเลยอ่ะคุณผู้ชมทั้งหลังเลยเป็นโดมิโนเลยเห็นไหมเขาลอกไปหมดแล้วตรงเนี้ย เวลาผมทำบ้านเช่าเนี่ยนะครับเคยโดนขโมยแอร์ด้วยเคยโดนขโมยแอร์ด้วย สวัสดีครับผมโบ๊ทสาโรจน์ สอแสงทองการช่างครับวันนี้อยู่กับรายการบ้านร้างสร้างรายได้นี่เลย ต้องบอกว่านานแล้วนะครับที่ผมไม่ได้มาถ่ายซับแบบนี้ให้กับคุณผู้ชมได้ดูนะต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าแต่ก่อนเนี่ยนะฮะที่ผมทำอ่า renovate นะไม่ว่าจะเป็นบ้านมือสองหรือจะเป็นบ้านที่อยู่ในกรมบังคับคดีนะครับก็นำมาปรับปรุงใหม่นะครับทีนี้ในการที่จะนำมาปรับปรุงใหม่เนี่ยเราก็มีหลักวิธีการเลือกเยอะนะครับว่าเราจะเลือกทรัพย์ยังไงเลือกแบบไหนแล้วก็เลือกยังไงให้เราสามารถนำมาปรับปรุงได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ไม่ต้องไปฟ้องร้องกันนะครับตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดเกี่ยวกับการซื้อทรัพย์บังคับคดีให้นะครับแต่ส่วนที่ถ้าคุณจะซื้อทรัพย์เนี่ยบ้านมือสองกับอ่า user โดยตรงหรือกับเจ้าของเขาเรียกว่า owner เนี่ยนะครับโดยตรงเนี่ยคุณจะสามารถซื้อเปลี่ยนมือแล้วก็จบกันนะครับแบบนี้จะง่ายกว่านะแต่ถ้าคุณไปซื้อบังคับคดีเนี่ยมันมีขั้นตอนในการที่จะไปเลือกทรัพย์ยังไงนะครับแล้วก็มีวิธีการทรัพย์เนี่ยที่เราได้มาเนี่ยมีวิธีการจัดการยังไงเพื่อที่จะให้เราเข้ามาปรับปรุงได้แบบเร่งด่วนเนี่ยตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายในคลิปต่อๆไปแต่วันนี้เนี่ยผมจะพามาดูบ้านหลังนี้ก่อนว่าที่ผมซื้อบ้านหลังนี้นะครับเกิดจากอะไรและเพราะอะไรทำไมถึงซื้อแล้วซื้อมาจากที่ไหนเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังตามมาครับขยับมาอีกนิดนึงนะคุณผู้ชมบ้านหลังนี้นะครับจะเป็นบ้านหลังหัวมุมนะซึ่งตรงนี้จะเป็นหัวมุมแบบสุดซอยเลยถามว่าในการเลือกบ้านเนี่ยคุณต้องเลือกให้ดีด้วยว่าคุณจะเลือกหัวมุมแบบไหนเพราะว่าถ้าคุณเลือกหัวมุมแบบที่กลับรถความได้เปรียบความเสียเปรียบเนี่ยมันก็ต่างกันนะครับแต่ส่วนมากนะครับถ้าคุณอยากได้ความสงบเรียบร้อยแล้วก็ไม่ต้องไปรบกวนคนอื่นเขาหรือคนอื่นมารบกวนคุณเนี่ยผมแนะนำว่าบ้านหัวมุมสุดซอยเนี่ยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับในการที่จะซื้อนะอย่างตรงนี้นะครับเป็นหัวมุมสุดซอยแล้วก็ตรงนี้เป็นรั้วโครงการนะครับนะประมาณนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของซอยก็ไม่ได้ลึกมากนะครับซอยจะอยู่ตรงนี้นี่เองนี่เลยอ่าซอยอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งประมาณแค่ ห้าหก หลังอ่ะก็ถึงตัวบ้านแล้วนะครับในส่วนนี้ก็คือการเลือกบ้านก่อนนะทีนี้เวลาคุณเลือกทรัพย์เนี่ยคุณเลือกทำเลที่ตั้งเป็นอันดับแรกเลยนะครับผมแนะนำว่าเวลาคุณจะปล่อยต่อนะง่ายไม่ว่าจะปล่อยเช่าหรือจะขายต่อก็ง่ายนะครับเมื่อคุณรู้แล้วว่าทำเลที่ตั้งบ้านอยู่ตรงไหน คุณก็มาสำรวจบ้านก่อน ถ้าคุณมีเวลานะนะครับมาสำรวจบ้านดูก่อนว่าบ้านนี้มีคนอยู่ไหมหรือเป็นบ้านร้าง อันเนี้ยเป็นบ้านร้างเลยไม่มีคนอยู่นะครับดูจากต้นไม้ดูจากอะไรแล้วก็ดูจากสิ่งของแล้วคนไม่น่าจะอยู่ได้แล้วนะครับตรงนี้เราก็มาดูแค่หน้าบ้านก่อนนะครับว่ามีคนอยู่ไหมเป็นยังไงไหมนะจากนั้นเนี่ยพอคุณรู้รู้สึกว่ามันโอเคแล้วคุณก็ไปดูราคานะครับในส่วนนี้ต้องเฉลยเลยว่าหลังนี้ได้มาจากกรมบังคับคดีนะครับที่ผมได้มาผมก็เข้าเว็บไซต์กรมบังคับคดีแล้วก็กดค้นหาแล้วก็เลือกวันที่เขามีการประมูลกันนะผมก็ไปประมูลได้มาหลังนี้นะครับซึ่งตอนประมูลเนี่ยก็มีคนมาแย่งด้วยนะมีคนมาแย่งไล่ราคาไล่ราคาไล่ราคานะครับจนผมรู้สึกว่าผมต้องได้เท่านั้นนะครับผมก็สู้ตายเลยครับสู้ตายยกยกสู้ยกสู้นะครับจนคนอื่นถอยหมดนะครับผมคำนวณแล้วว่าหลังนี้ถ้าผมได้มาเนี่ยผม renovate ด้วยช่างของตัวเองนะยังไงก็กำไรแน่นอนนะครับแต่ถ้ายกตัวอย่างถ้าเป็นอ่าคนทั่วไปนะครับไม่มีช่างของตัวเองถ้าจะ renovate คุณเอาง่ายๆเลยคุณคำนวณว่าถ้าคุณตั้งงบไว้ในการ renovate คุณต้องรู้แล้วสภาพภายในเป็นยังไงผมประเมินคือเอาแบบ worst case เลยคือแย่ที่สุดเลยนะครับผมประเมินไว้แล้วแย่ที่สุดผมตั้งงบไว้เท่านี้แหละจบแน่นอนแต่ถ้าคุณเป็นเจ้าของบ้านนะครับแล้วก็เป็น owner นะหรือเป็นคนที่ไม่มีช่างของตัวเองเลยตรงนี้แหละคุณจะต้องคิดให้มากคิดให้หนักคำนวณให้ดีนะไม่งั้นจะขาดทุนนะครับอย่างผมที่สู้ราคาได้เพราะว่าผมใช้ช่างของตัวเองเนาะก็เลยสู้ราคาได้ซึ่งส่วนต่างมันเยอะมากเลยนะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าส่วนต่างจากราคาประเมินเนี่ยเมื่อทำเสร็จแล้วเนี่ยได้ประเมินประมาณเท่าไหร่เพราะว่าผมเองก็มีบ้านอยู่ในหมู่บ้านนี้มีอยู่ห้าหลัง <laughs> ซื้อเพิ่มอันนี้ซื้อเพิ่มดังนั้นเนี่ยเรารู้ราคาอยู่แล้วว่าแบงก์ประเมินเท่าไหร่แบงก์ปล่อยเท่าไหร่แล้วก็ปล่อยเช่าเท่าไหร่แล้วเขาขายกันเท่าไหร่ตรงนี้เรารู้อยู่แล้วนะครับตรงนี้คืออยู่ในถิ่นเราเลยดังนั้นในการที่ทำอสังหาคุณจะต้องทำทำ farming ก่อนทำอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรโซนนิ่งของตัวเองก่อนนะครับตรงนี้ไม่ขอลงลึกดีกว่าเดี๋ยวไปพูดในคลิปต่อๆไปเดี๋ยวจะไม่ได้ไปดูสภาพบ้านนะครับทีนี้พอคุณเห็นสภาพบ้านตอนแรกแล้วเนี่ยต้องบอกว่าสภาพแบบนี้หลังหัวมุมพื้นที่ยี่สิบหกตารางวากว่าๆตีไปยี่สิบเจ็ดตารางวาแล้วกันหัวมุมเลยติดรั้วโครงการเลยนะครับรั้วสูงด้วยแล้วก็ข้างนอกเป็นที่ดินคนอื่นยี่สิบเจ็ดตารางวาแบงค์เปิดอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนคุณฟังดีๆหนึ่งล้านหนึ่งแสนแล้วเดี๋ยวคุณดูว่าผมได้มาเท่าไหร่นะครับอ่ะมีอะไรเสียหายบ้างตั้งแต่หน้าบ้านคุณผู้ชมหน้าบ้านตรงนี้ผมดูแล้วต้นไม้นี่ต้องเอาออกแน่นอนนะครับต้นไม้เอาออกนะในส่วนของต้นไม้ตรงนี้เอาออกไม่ยากเดี๋ยวให้คนงานมาวันเดียวจบแล้วแล้วก็รถหกล้อคันหนึ่งขนไปจบเลยแต่ปัญหาคือนี่รั้วรั้วพวกนี้มันเป็นเหล็กกล่องแล้วบางมากคุณผู้ชมมาดูใกล้ นี่บางมากคือแบบเคาะที่รู้เลยอ่ะคือแบบเหล็กแบบบางอ่ะแล้วคุณดูข้างล่างสิพอเหล็กบางเมื่อโดนสนิมเนี่ยมันเป็นแผ่นเนี่ยมันหลุดแบบหลุดเดี๋ยวดู หลุดออกมาแล้วเนี่ยอันนี้หลุดออกมาแล้วนะหลุดออกมาแล้วเนี่ยนี่หลุดออกมาแล้วเห็นไหมเมื่อเหล็กบางก็จะเกิดปัญหาตรงนี้ดังนั้นตรงนี้ ซ่อมไม่ยากใช้ตัวเดิมนี่แหละไม่ต้องรื้อหรอกแล้วก็ข้างล่างเอาเหล็กกล่องมานะครับสักเส้นหนึ่งเนี่ยก็อยู่แล้วนะครับแล้วก็มาเชื่อมนะครับแล้วตรงนี้ก็ทาสีตรงนี้เก็บงานง่ายมากๆเลยคุณผู้ชมหน้าบ้านคือเบสิกส่วนสีของตัวบ้านผมดูแล้วเงยหน้าขึ้นไป ต้องบอกว่าบ้านหลังนี้อายุอานามมีประมาณแปดปีขึ้นไปอะนะครับตั้งแต่โครงการเปิดอยู่ที่ประมาณแปดปีตรงนี้สีตรงนี้ก็เริ่มเริ่มเขาเรียกว่าเริ่มเสื่อมสภาพแล้วตามอายุอานามของเขาอะนะฮะแล้วก็ข้างบนนะครับฝ้าเนี่ยฝ้าฉาบเรียบข้างบนเนี่ยเริ่มร่อนแล้วนะครับสังเกตได้เลยร่อนหมดละ ตรงนี้เนี่ยนะครับแก้ไม่ยากนะครับให้ช่างสีจบเลยตรงนี้ก็โป๊ขัดเอานะครับส่วนสีผนังที่มันเลอะเทอะเปื้อะเปื้อนทารองพื้นหนึ่งรอบหนึ่งรอบจบเลยทาสีจริงจบเลยง่ายมากนะครับแต่พอเดินเข้ามาปัญหาคืออยู่ตรงนี้คุณผู้ชมนี่เลยไอ้พวกต้นไม้พวกหญ้าตรงนี้แหละนะครับแล้วก็บ้านหลังนี้นะครับต้องบอกว่าผมดูสภาพแล้วไม่ทรุดตัวแล้วโครงสร้างเขายังดีอยู่ดูตรงไหนคุณผู้ชมดูตรงนี้ฮะตรงนี้เป็นบ้าน Precast นะครับซึ่งบ้าน Precast ตรงนี้นะเป็นแผ่นสำเร็จรูปนะครับเราจะไม่ได้ใช้เสาตั้งดังนั้นแผ่นนี้เป็นแผ่นหนึ่งเป็นแผ่นสำเร็จเลย ถ้าแผ่นสำเร็จเกิดการทรุดตัวมันจะเกิดรอยร้าวที่โคนของแผ่นนะครับหรือที่ฐานข้างล่างจะเกิดรอยร้าวบริเวณตรงนี้ ประมาณตรงนี้จะร้าวนี่จะยาวไปเลย นะครับแต่อันนี้คือไม่มีรอยร้าวนะครับอ่ะมีแค่เขาเรียกว่าสีโป่งนี่ผมเคาะดูคือมันโป่งนะตรงนี้ก็คือแบบเอาต้องบอกว่าเนี่ยเอานิ้วเนี่ยดึงออกได้เลยคุณผู้ชมเนี่ยสีมันโป่ง นะครับตรงนี้เนี่ยเกิดจากที่เขาน่าจะมีการทาทับมาแล้วรอบหนึ่งเนี่ยเนี่ยผมแกะพยายามแกะออกมาหมดเลยนะมันจะร่อนมากเลย ตรงนี้เขาทาทับมาแล้วดังนั้นตรงนี้เนี่ยคุณจะต้องคลีนนิ่งก่อนแล้วก็ขูดขูดสีเก่าออกก่อนทำความสะอาดก่อนแล้วค่อยทารองพื้นนะจะไปทาเลยตรงนี้ก็ยังไงก็หลุดอยู่ดีนะครับทาไปไอ้ผิวตรงนั้นก็หลุดดังนั้นเนี่ยทา ลอกสีเก่าก่อนขัด skim ก่อนแล้วก็ค่อยทารองพื้นนะครับตรงนี้เวลางานออกมาแล้วมันจะอยู่ทนนานนะครับแต่ถ้าคุณทาทับไปเลยได้ไหมได้แต่ปีหน้ามันก็เริ่มร่อนแล้วมันก็จะเป็นชั้นๆน่ะอย่างเมื่อกี้ที่ผมลอกออกมาอ่ะอีกรอบนึง ที่ผมลอกออกมาเนี่ย มันเป็นสีชั้นนอกนะมันจะมีข้างในอีกสีนึงนะคุณมาดูดินี่มันจะมีข้างในอีกสีนึง เห็นนะอ่าตรงนี้ก็ได้เนี่ยผมใช้นิ้วลอกเลยผมมีตลับเมตรเดี๋ยวผมเอาตลับเมตรขูดเอานี่ เดี๋ยวผมใช้นี้ขูดเอานี่คุณผู้ชมดูดิเห็นนะเห็นแล้วมันมีหลายชั้นเห็นนะเนี่ย เนี่ยมีหลายชั้นเนี่ยเนี่ยฮะ เนี่ยนะครับ ตรงเนี้ย ก็จะเกิดปัญหาได้นะครับในส่วนของตรงนี้นะดังนั้นเนี่ยสีที่มันลอกหรือมันล่อนออกมาเนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยเกิดจากการทาทับหลายๆครั้งนะครับตรงนี้ก็ ต้องบอกว่าเราแก้ได้นะครับอ่ะทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้นี่คือของนะครับที่เราอ่าทำการขนออกมาไว้ข้างนอกนะตรงนี้เราโอนบ้านเรียบร้อยแล้วต้องบอกก่อน เราจะบุกเข้ามาไม่ได้นะเราโอนที่กรมที่ดินแล้วหลังโฉนดเป็นชื่อผมแล้วนะครับตรงนี้สบายใจหายห่วงได้นะครับไม่ได้บุกรุกนะต้องบอกก่อนนะทีนี้เมื่อเราเดินมาตรงนี้คุณผู้ชมตรงนี้คือส่วนที่ยากที่สุดเลยคุณผู้ชมอยากจะให้มาดูตรงนี้นะครับส่วนมากจะเกิดปัญหากันหมดก็คือ พื้นตรงนี้มันเป็นรูอ้าวตรงนี้ตากล้องมามาถ่ายตรงนี้อุ้ยอะไรทิ่มขาตรงนี้ต้องระวังเลยนะครับมันมีพวกลวดอ่าไม่ไม่พวกลวดไม่ใช่ลวดหนามหนามต้นไม้ตรงนี้เห็นว่าเป็นโพรงเลยนะครับคุณดูสิมันมันทรุดลงไปลึกมากเลยผมจะตลับเมตรแหย่ให้ดู ทรุดลงไปประมาณยี่สิบเซน เยอะมาก นะในส่วนของตรงนี้นะครับต้องบอกให้เลยว่า อย่างที่ผมบอกบ้านไม่ได้เป็นอะไรโครงสร้างบ้านยังแข็งแรงอยู่แต่ดินเนี่ยมันทรุดนะครับดินตรงนี้มันทรุดนะดังนั้นในส่วนของตรงนี้ตัวบ้านโครงสร้างแข็งแรงยืนอยู่บนเสาเข็มหมดแต่ดินตรงนี้มันออนกาวมันไม่ได้ยืนมันไม่ได้ยืนอยู่บนเสาเข็มพื้นตรงนี้ทรุดเป็นเรื่องปกตินะครับไม่ต้องไปตกใจต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องปกติดังนั้นมันทรุดรอบไปหมดเลยคุณผู้ชมนี่ อ่ะตากล้องระวังหน่อยนะเดินมาเนี่ยโอ้โหหนามนี่แบบแหลมมากอะระวังหนามทิ่มนะอ่ะนี่ครับคุณผู้ชมดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ย เป็นโพรงเห็นไหมตรงนี้ก็ทรุดลงไปอีกคุณผู้ชมดูนี่ ยี่ต้องบอกว่าถ้าจากรอยเดิมนะนี่ยี่สิบสองเซน เป็นนี้ตรงนี้เป็นเรื่องปกติแก้ได้ไม่ยากนะครับตรงนี้เป็นท่อท่อน้ำดีคุณเห็นไหมท่อน้ำดีนี่ท่อน้ำดีท่อน้ำดีเนี่ยตรงนี้ปัญหามันจะเกิดตรงที่ว่าเมื่อดินข้างหน้ามันทรุดแล้วเนี่ยท่อมันจะลอยเห็นไหมมันจะลอย มันจะลอยเลยนี่มันจะลอย นะครับตรงนี้เนี่ยนะถ้าคุณมาถมดินหรืออะไรคุณจะต้องระวังนะไม่งั้นท่อแตกพอท่อแตกเสร็จเนี่ยถ้ามันไปแตกกลางตัวบ้านนะโอ้โหลื้อกันแบบ เหนื่อยอะไม่งั้นคุณต้องเดินลอยเลยนะเดินลอยก็ไม่สวยอีกนะครับตรงนี้ต้องบอกเลยว่าระวังอย่าให้มันแตกนะครับท่อพวกนี้ท่อพวกนี้อายุการใช้งานมันน่าจะสิบปีบวกๆแหละดังนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยท่อมันยังไม่เป็นไรแต่พวกรอยต่อพวกตอนที่ทากาวเนี่ยมันอาจจะเกิดปัญหาได้นะครับตรงนี้จะต้องระวังให้ดีเนาะอ่ะตรงนี้ฝากเอาไว้ตรงนี้แล้วกันยังมีข้างบ้านอีกนะแต่สงสารตากล้องอ่ะตากล้องเดินได้ไหมมาตรงนี้หน่อยมาต้องบอกว่าป่าเป็นป่าเลยคุณผู้ชม คุณผู้ชมดู โอ้โหเอาตากล้องสู้เว้ยตากล้องสู้ชีวิตอ่ะผมก็ต้องสู้ชีวิตเหมือนกันเว้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยร้องแล้วเว้ยร้องแล้วเว้ยตากล้องระวังลูกอ่ะนี่เข้าไปข้างในนี่เป็นโพรงเลยคุณผู้ชมนะครับตรงนี้เนี่ยต้องบอกให้เลยว่าเราจะต้องค่อยๆตัดแล้วค่อยๆไล่เข้าไปนะครับแล้วพื้นข้างบ้านเนี่ยทรุดหมดเลยนะพื้นข้างบ้านตรงนี้ทรุดหมดเลยผมขออนุญาตเดี๋ยวผมถ่ายให้เอากล้องมาอ่าเดี๋ยวผมถ่ายให้เลยแล้วก็ฟังผมพูดไปนะครับเดี๋ยวผมจะตลับเมตรชี้นะคุณผู้ชมนะไม่มีใครพามาลุยป่างี้หรอกคุณผู้ชมนี่เห็นไหมมันเป็นโพรงเห็นไหม เนี่ยรอบบ้านเป็นโพรงหมดเลยเห็นไหม ดังนั้นมันเป็นเรื่องปกตินะครับต้องบอกว่าผมเคยไปแก้ปัญหาให้กับลูกค้าหลายท่านแล้วนะฮะเนี่ยมันเป็นโพรงอันนี้คือคือสีเดิมของเขานะครับนี่คือสีเดิมที่เขาทาสีตรงเนี้ย ปกติดินมันจะเสมอประมาณตรงนี้นะตรงนี้เป็นโพรงลงไปแสดงว่าดินเนี่ยมันทรุดไปเลยทรุดไปยันหลังบ้านเลยตรงนี้คือคือปัญหาละนะครับคือคือปัญหาละในการที่จะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรล่ะ อยู่อาศัยอะนะครับตรงนี้ต้องบอกว่าแก้ปัญหาก็ไม่ยากนะครับ อ่ะเชิญครับรับรับกล้องต่อไปแก้ปัญหาไม่ยากนะครับคุณผู้ชมอย่างที่ผมเคยเรียนให้ทราบถ้าอยากจะจบปัญหาก็แนะนำว่าให้ลงเสาเข็มแล้วก็เทพื้น รอบบ้านจบเลยเสาเข็มหกเหลี่ยมก็ได้นะครับ ปูพรมนะครับลงสักถ้าอย่างนี้หลังมุมเข้าได้หกเมตรเลยถ้าหลังกลางก็หลังกลางมันไม่มีปัญหาอยู่แล้วไงเพราะว่ามันไม่มีดินรอบๆใช่ไหมถ้าเป็นหลังมุมหรือเป็นบ้านเดี่ยวนะลงหกเมตรไปเลยนะครับจบเลยแล้วจากนั้นเนี่ยเทพื้นนะครับแล้วก็ พื้นตรงที่ลงหกเหลี่ยมมันไม่ทรุดแล้วมันก็จะไม่เกิดโพรงตรงนี้เนี่ยสำหรับคนที่ไม่อยากมีต้นไม้แต่ถ้าใครอยากมีต้นไม้ก็ต้องทำเขื่อนกันดิน เขื่อนกันดินเนี่ยนะครับเราสามารถทำได้โดยการที่จะใช้แบบเนี่ยนะครับแล้วก็หรือจะใช้แผ่นสำเร็จก็ได้นะใช้ได้หลายอย่างโฟมก็ได้แผ่นสำเร็จก็ได้แต่ระยะยาวๆเนี่ยมันอาจจะไม่อยู่นะไม่อยู่หมายความว่าถ้าคุณกดแผ่นสำเร็จลงไปเมตรหรือสองเมตรถ้าดินมันลงไปเมตรหนึ่งยังไงก็เห็นแผ่นสำเร็จอยู่ดีตรงนี้ระยะยาวอาจจะต้องบอกว่าถมดินไปเรื่อยๆนะครับตอนที่ดินทรุด แต่ถ้าคุณลงหกเหลี่ยมแล้วก็เทพื้นปูกระเบื้องระยะยาวนี่คือไม่มีปัญหาเพราะว่าพื้นที่คุณเทกระเบื้องเทปูนปูกระเบื้องเนี่ยมันจะไม่ทรุดแต่ถ้าคุณทำเขื่อนรอบๆเนี่ยแล้วปลูกต้นไม้เนี่ยคุณอาจจะต้องเติมดินหน่อยนะครับอันนี้ให้เป็นความรู้แบบสั้นๆแล้วกันเข้ามาด้านในคุณผู้ชมโหด้านในนี่ต้องบอกว่า hardcore มากๆเพราะอะไร เพราะว่าตอนที่ผมมาดูหน้าบ้านเนี่ยผมไม่ได้เข้ามาในบ้านไงเพราะว่าผมไม่มีสิทธิ์ผมไม่ได้เป็นเจ้าของตอนนี้ผมเป็นเจ้าของแล้วผมเข้ามาในบ้านแล้วปัญหามันคือนี่เลยครับพื้นกระเบื้องมันระเบิดหมดเลยอ่ะคุณผู้ชมทั้งหลังเลยเป็นโดมิโนเลยต้องบอกว่าถ้าใครเคยซื้อบ้านเนี่ยทาวน์โฮมของแบรนด์แบรนด์หนึ่งอ่ะก็คงจะรู้ดีนะครับว่า ปัญหานะครับอาจจะเกิดขึ้นได้นะอย่างผมเนี่ยต้องบอกว่าโดนไปหลายหลังเหมือนกันนะครับสำหรับพื้นกระเบื้องชั้นล่างเนี่ยหลุดล่อนระเบิดขึ้นมาเพราะว่าเขาใช้แผ่นแกรนิโต้แผ่นหกสิบเซนอ่ะตรงนี้อันนี้เห็นชัดเลยคุณผู้ชมนี่ นี่เห็นนะ เห็นไหมเป็นโพรงเลยดูใกล้ๆนะ นี่เป็นโพรงเลยโอ้โหขออนุญาตเหยียบใช้เท้าเหยียบนี่มันอาจจะดีดขึ้นมาโดนหน้าผมได้นะต้องระวังอ่ะเนี่ยระเบิดหมดเลยระเบิดหมดเลยเนี่ยเดินตรงนี้ตรงนี้ก็ระเบิดนะครับ นี่ก็ระเบิดเนี่ยเกี่ยวแล้วดึงขึ้นมาได้เลยเนี่ยเนี่ย เห็นไหมเดินเตะนี่เท้าเปิดเลยนะนะครับเนี่ยโก่งหมดเลยเนี่ยหมดเลยทั้งแถบเลยนะครับตรงนี้บอกให้เลยว่าผมเดานะเขาน่าจะแก้ปัญหาโดยการนี่เอาสกอตเทปมาติด <laughs> มาติดนี่นะสกอตเทปมาติดเพื่อที่จะไม่ให้มันระเบิดแต่มันไม่ได้ผลหรอก พอมันหนึ่งแผ่นแล้วเนี่ยผมเคยนะผมไม่ได้สกอตเทปนะผมใช้ปูนกาวเนี่ยแปะลงไป เสร็จมันระเบิดต่อเออแต่แต่เป็นของโครงการนี้นะโครงการอื่นผมไม่รู้เป็นหรือเปล่าแต่โครงการนี้เป็นพอเป็นหนึ่งแผ่นสองแผ่นสามแผ่นมันจะลามไปเรื่อยๆเลยนะครับตรงนี้แนะนำก็คือรื้อปูใหม่หมดจบแล้วก็ใช้ปูนกาวอย่างดีปูไม่ระเบิดนี่ปูมาต้องบอกว่าทำมาหลายหลังแล้วไม่เคยมีปัญหาเลยแล้วก็แก้มาหลายหลังแล้วปัญหาตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นปัญหาใหญ่ค่าใช้จ่ายตรงนี้ต้องบอกให้เลยว่าค่อนข้างสูงนะจะมีทั้งค่ารื้อถอนของกระเบื้องทั้งหมดนะครับแล้วก็ค่าปูกระเบื้องใหม่นะครับตรงนี้ในส่วนนี้ต้องบอกว่าหลายตังค์อยู่นะครับส่วนตรงนี้นะอ่ะตรงนี้ก็คือ อะไรที่เราเซอร์ไพรส์ที่เป็น worst case ที่รุนแรงที่สุดก็คือนี่แหละพื้นกระเบื้องระเบิดอันนี้ก็คือผมคำนวณไว้แล้วอาจจะเกินงบไปหน่อยนึงแต่ก็ยังได้กำไรอยู่นะครับอ่ะส่วนตรงนี้เคลียร์มากเลยนะครับระเบิดหมดเลย นะตรงนี้ก็ระเบิดเนี่ยยุบยับยุบยับเลยคุณผู้ชมเนี่ยเหยียบมาดูใกล้ฮะขออนุญาตผมขอเหยียบไปดูนี่ ยุบเลยนะยุบ เนี่ยยุบเลยเนี่ย แล้วต้องบอกว่า กระเบื้องมีปัญหาใช่ไหมน้ำไฟใช้ไม่ได้นะน้ำไฟนี่คือโดนตัดไปหมดแล้วนะครับมันอาจจะมืดๆหน่อยอาจจะล้างๆหน่อยนะอ่ะมองขึ้นไปข้างบนเห็นฝ้าไหม ฝ้าตรงนี้เป็นคราบน้ำตรงนี้น่าจะซึมจากห้องน้ำเพราะห้องน้ำอยู่บริเวณตรงนี้ของตัวบ้านนะครับตรงนี้เป็นคราบน้ำนะในส่วนของตรงนี้ นะครับก็ต้องบอกเลยว่า จะต้องเก็บสีเก็บรายละเอียดแล้วก็ต้องแก้จากห้องน้ำข้างบนก่อนไม่ให้มันรั่วก่อนแล้วค่อยมาทาสีตรงนี้นะครับสีผนังโอ้โหเนี่ยอย่างที่ผมบอกคุณคุณดูดิเนี่ยสีลอกมาเป็นแผ่นเลยเป็นแผ่น โอ้โหอันนี้ต้องบอกว่าความชื้นเยอะนะนี่ คุณผู้ชมดูดิ เนี่ยข้างในยังมียังมีผิวสกิมอีกนะตรงนี้ต้องบอกให้เลยว่า เวลาคุณทาสีคุณต้องเอาดีๆนะไม่ใช่คุณไปทาทับเลยนะถ้าทาทับสีใหม่ของคุณมันจะไปเกาะสีเก่าสีเก่ามันไม่อยู่แล้วอ่ะมันก็หลุดอ่ะเห็นไหมฮะตรงนี้ก็ต้องฝากเอาไว้แล้วกันขึ้นไปด้านบนคุณผู้ชมด้านบนตรงนี้พื้นบันไดตรงนี้ปลวกกินแล้วดูยังไงตรงนี้ครับ ถ้าปลวกกิน นี่มันจะเป็นรอย จะเป็นรอยแล้วตรงนี้มันจะโป่งเนี่ยมันจะโป่งโป่งโป่ง จะโป่งโป่งบวมบวมเมื่อกี้ตากล้องขึ้นไปเหยียบเป็นไงเป็นไงฮะ
เกือบลื่นค่ะ
เกือบลื่นมันนิ่มลงไปใช่ไหม
นิ่มลงไป
นิ่มลงไปนะเดินดีๆนะฮะค่อยๆเดินเนี่ยดังแก๊กแล้วดังแก๊กแล้วดังแก๊กแล้วอ่ะตรงนี้อาจจะเห็นได้ชัดหน่อยตรงนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นที่ปลวกกินเลยนะ นี่นี่นี่ปลวกนี่นี่ดูใกล้ดูใกล้ปลวกกำลังวิ่งเลย อุ้ยน้องน้องเขาเรียกว่าน้อนน้อนกำลังอร่อยเลยนะน้อนเนี่ย เนี่ยคุณผู้ชมดู เนี่ยนะน้องกำลังวิ่งเลยนะครับตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนใหม่ นี่เมื่อกี้มือจับหลุดนะฮะนี่ อันนี้ต้องบอกว่าเราจับบันได นี่ประกอบเสร็จเขาใช้อะไรติดรู้ไหมเขาใช้กาวตะปู นะครับเป็นกาวตะปูยึดติดตรงนี้แก้ไม่ยากตรงนี้หลุดเกือบทุกหลังนานๆไปหลุดหมด นะตรงนี้ผมรู้รู้ปัญหาของเขาดีกลัวอย่างเดียวแหละเหยียบเหยียบเสร็จแล้วพรวดลงไปข้างล่างนะฮะต้องระวังพอขึ้นมาด้านบนคุณผู้ชมด้านบนต้องบอกให้เลยว่าตรงนี้เนี่ยก็ พื้นลามิเนตพื้นลามิเนตเนี่ยโดนน้ำไม่ได้คุณผู้ชมอันเนี้ยโดนน้ำมาดูใกล้ตรงนี้โดนน้ำโดนน้ำมันจะเริ่มพองคุณผู้ชมดูได้เลยเนี่ย สีเริ่มหลุดแล้วมันจะเริ่มพองตรงรอยตรงจอยต่อมันจะเริ่มบานออกเมื่อประมาณสัก เจ็ดแปด ปีที่แล้วส่วนมากเขาจะฮิตพวกพื้นลามิเนตกันนะครับซึ่งยังไม่ค่อยเราบอกกระเบื้องยางเนี่ยยังไม่ค่อยโด่งดังกระเบื้องยางยังเป็นกระเบื้องยางทากาวอยู่ยังไม่มีคลิกล็อกนะครับพอคลิกล็อกมาแทนที่พวกนี้ก็ไม่มีใครใช้ละแล้วก็ด้านบนนะครับตรงนี้น่าจะเป็นควันธูปควันเทียนนะครับเป็นรอยไหม้นะครับตรงนี้ก็ต้องบอกว่าทาสีเอาง่ายๆเลย easy มากประตูดำ ประตูดำนี่ประตูพวกนี้ใช้สีน้ำมันทาจบเลยนะครับแก้ไม่ยากคือการเก็บสีเนี่ยมันง่ายนะครับในการเก็บแต่งานพวกพื้นพวกนี้มันจะแก้ยากอย่างพื้นบัวเนี่ย คุณผู้ชมดูดิพื้นบัวเนี่ยบัวหมดแล้วเนี่ย เนี่ยปวกโป่งมาแล้วนี่คือปลวกกินแล้วนะ เพราะบัวพวกนี้มันเป็นกระดาษนะครับมันเป็นทำมาจากกระดาษดังนั้นเนี่ยปัญหาตรงนี้คือปัญหาใหญ่นะครับอ่ะเข้ามาในห้องนี้หน่อยนี่เป็นห้องนอนเล็กซึ่งท่านเจ้าของบ้านแถมเตียงให้ เตียงเดิมของท่านเจ้าของบ้านนะก็อันนี้ต้องขออนุญาตนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นผนังที่ติดกาวสองหน้า ตรงพวกนี้เนี่ยต้องบอกให้เลยว่าแก้ยากนะแก้ยากตรงที่ว่ามันต้องค่อยๆแกะออกอ่ะจะเอาอะไรไปขัดไปขูดมันมันก็ไม่ออกต้องแบบค่อยๆแกะพอแกะเสร็จมันจะเห็นเนื้อปูนเลยดิ <laughs> ที่ผมเคยแกะประจำนี่อันนี้เดานะน่าจะเขาน่าจะแกะจากกาวสองหน้ามาจะเป็นเนื้อปูนเลยเพราะมันติดแน่นมากเลยนะมันจะคือเวลาดึงออกมาเนี่ยสีจะหลุดออกมาด้วยเลยนะนะครับบางอันนะนะบางอันแบบติดแน่นมากต้องระวัง นะครับอย่าไปติดเลย นะอ้าวอันนี้รูแอร์ โอ้โหอันนี้ อันนี้รูแอร์นะครับเอาถุงพลาสติกยัดเอาไว้นี่ก็แก้ไม่ยากคุณผู้ชม ก็เดี๋ยวเราเอาบอสนี่เอาพวก ปูนสำเร็จรูปนะ อุดแล้วก็แล้วก็โป๊แล้วก็ขัดเอาก็สวยละ นะครับอ่ะห้องนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมก็มองอะไรเป็นไม่ยากไปหมดเลยตอนนี้นะครับเพราะว่าได้ราคามาไม่แพงอะไรก็ง่ายไปหมดแต่ถ้าได้ราคาแพงอันนี้อีกเรื่องหนึ่ง อันนี้เข้ามาดูห้องน้ำหน่อยตอนนี้ก็อยู่ตรงห้องน้ำคุณผู้ชมต้องบอกว่าห้องน้ำเขามีตู้อาบน้ำให้ด้วยนะ เออดีนะตู้อาบน้ำมันยังเลื่อนได้อยู่นะครับ แต่ว่าพวกอ่าอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยพวกเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยจะต้องเช็คดีๆนะ นะครับเพราะว่าเป็นอันตรายต่อชีวิตนะตรงนี้ นะครับถ้ามันใช้ไม่ได้จริงก็เปลี่ยนหรือไม่ก็เอาออกเลยนะครับตรงนี้อันตรายเราผมจะไม่ค่อยใช้แบบอะไรที่มันน้ำกับไฟที่มันจะต้องอะไรเนี้ยต้องแบบให้มันชัวร์จริงถึงจะถึงจะใช้นะอ่ะห้องนี้ห้องนี้เป็นบ้านหัวมุมมีหน้าต่างด้านหลังนี้ด้วย นะครับหน้าต่างก็ต้องบอกว่าชมวิวไปเลยนู่น ถนนเส้นบรมราชชนนีนะนี่ถนนใหญ่เลยนะครับ เป็นคือหมู่บ้านอ่ะทางเข้าเขาติดถนนใหญ่อ่ะแล้วราคาประมูลอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนนะคุณผู้ชม นะเอาว่าจบมาเท่าไหร่ยังไม่บอกเดี๋ยวฟังต่อไป <laughs> เอาฝั่งนี้ปัญหาคือแอร์อีกแล้วนี่แอร์ เห็นไหมเขาลอกไปหมดแล้วตรงเนี้ย เวลาผมทำบ้านเช่าเนี่ยนะครับเคยโดนขโมยแอร์ด้วยเคยโดนขโมยแอร์ด้วยนะครับลักแอร์ผมไปโอ้โห มีความพยายามอ่ะกลัวไม่ไม่รู้ว่ากลัวเจ้าของบ้านได้กำไรเยอะหรือยังไงไม่รู้ถอดแอร์ผมไปก็เคยมีตรงนี้ก็ไอ้รูที่มันเจาะเจาะเนี่ยนะครับตรงนี้ก็โป๊เอาได้นะครับแล้วก็ท่อแอร์ตรงนี้ที่เป็นรูก็โป๊เอาได้ไม่ยากนะครับอ่ะอันนี้ผ้าม่านนะครับผ้าม่านอันนี้เป็นผ้าม่านเอาผ้าเช็ดตัวเป็นผ้าม่านนะอันนี้ขอแซวเล่นๆเฉยๆคืออย่างนี้ครับคือต้องบอกให้เลยว่าอ่าบางคนเนี่ยเขาไม่มีรายได้จริงๆนะก็ประยุกต์เอานะครับแต่ถ้าผมแนะนำนะก็แล้วแต่ความชอบแล้วกันใช้แบบนี้ก็ได้หรือจะใช้เป็นพวกกระดาษหนังสือพิมพ์อะไรพวกนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะผมเห็นคอนโดแพงๆเขาเอากระดาษหนังสือพิมพ์มาติดหน้าต่าง <laughs> อันนี้แซวเล่นๆนะฮะอ่ะต่อมานะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ติดเหล็กดัดแล้วอะไรแล้วนะครับ แต่ปัญหาของหน้าต่างอลูมิเนียมจะเกิดขึ้นจากมุมนะครับ สังเกตมุมได้เลยอ่ะมุมนี้มีเลยนี่อุ้ยหนังสือพระขอโทษครับ หนังสือพระวางไว้ข้างบนวางไว้ข้างบนอ่ะจะได้เขาเรียกว่าจะได้เป็นสิริมงคลนะอ่ะนี่มุมนี้คุณผู้ชมนี่คราบน้ำคราบน้ำมาแล้วนี่ลอกไปเลยนะคราบน้ำน้ำมันจะเข้าตามมุมอลูมิเนียมนะตรงนี้เนี่ยต้องออกไปด้านนอกยิง พี ยู ยิงซิลิโคน พี ยู ให้รอบจบน้ำไม่เข้าแล้วนะเข้าสองมุมเนี่ยเข้าหมดเลยตรงนี้ก็เข้าตรงนี้ก็ไม่แพงนะครับซิลิโคน พี ยู ถ้าทั้งหลังผมก็ประเมินจากในใจก็น่าจะห้าหลอดทั้งหลังเลยนะหน้าต่างทุกบานเลยนะน่าจะห้าหลอดน่าจะอยู่ละนะครับมองไปด้านบนฝ้าโอ้ยฝ้าห้องนี้ยังดีอยู่นะครับยังไม่มีอะไรเลยถือว่าโอเคนะเนาะก็ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะฮะผมก็จะทำการรีโนเวทแล้วก็ปรับปรุงนะครับเฉลยเลยละกันบ้านหลังนี้ได้มาเท่าไหร่เดี๋ยวจะไปบอกท้ายคลิปตามมาครับ เมื่อสักครู่นะครับอยู่ในบ้านต้องบอกว่าค่อนข้างร้อนเลยคุณผู้ชมเหงื่อเหงื่อเต็มเลยโซกเลยขออนุญาตออกมานอกนอกหน่อยหายใจไม่ค่อยออกนะฮะ ก็สรุปแบบนี้แล้วกันครับหลังนี้เนี่ยไปเจอในกรมบังคับคดีเนาะในเว็บไซต์เลยนะครับไม่มีใครมาบอกเลยหาเองในเว็บไซต์เปิดอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนโดยประมาณนะครับแล้วก็จบที่ผมจบมาที่ประมาณล้านเจ็ดได้นะครับแล้วก็ต้องเสียค่าโอนที่กรมที่ดินอีกนะครับประมาณห้าหมื่นหกหมื่นโดยประมาณนะครับในส่วนนี้ก็ต้นทุนผมก็วิ่งขึ้นไปละเกือบเกือบล้านแปดแล้วแต่ทั้งหมดเลยเนี่ยผมก็ตั้งงบไว้ในใจนะครับก็จะรีโนเวทให้ไม่เกินสองล้านโดยประมาณนะครับก็น่าจะเอาแสนกว่าบาทเอาให้อยู่แหละแล้วก็ไม่ต้องตกแต่งอะไรเยอะก็แค่ทาสีปูกระเบื้องข้างในข้างล่างใหม่พื้นบันไดที่ปลวกกินเดี๋ยวจะเปลี่ยนใหม่หมดเลยจะเปลี่ยนเป็นพื้นไฟเบอร์ซีเมนต์นะครับต้องบอกว่าพื้นไฟเบอร์ซีเมนต์เนี่ยผมเอามาจากบ้านน็อกดาวน์นะตอนนี้ผมขายบ้านน็อกดาวน์ด้วยเป็นบ้านสำเร็จรูปนะครับส่งทั่วไทยเลยเป็นบ้านที่เราสร้างจากในโรงงานของเราซึ่งพื้นที่ปูบ้านน็อกดาวน์ที่เราใช้เนี่ยเป็นขนาดสิบแปดมิลเป็นไฟเบอร์ซีเมนต์อันเนี้ยปลวกไม่กินจะเป็นแผ่นบอร์ดใหญ่ๆเลย แล้วเราก็จะเอามาตัดนะครับเอามาตัดเป็นพื้นบันไดนะครับพื้นทางเดินขึ้นบ้านเนี่ยนะครับจะเป็นพื้นบันไดซึ่งตรงนี้ปลวกไม่กินแล้วก็สามารถทาสีย้อมไม้นะครับเป็นทาสีไฟเบอร์ซีเมนต์ให้เหมือนกับแผ่นไม้เลยตรงนี้เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนหมดเลยนะครับเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยตั้งงบไว้ในใจก็ไม่เกินสองล้านนะครับทีนี้มีบางคนถามว่าแล้วบ้านอย่างเงี้ยราคาประเมินแบงค์เท่าไหร่กู้แบงค์ได้เท่าไหร่นะครับ หลังนี้นะครับกู้แบงค์แบบว่าถูกๆเลยนะผมบอกให้เลยสองล้านสามแสนนะครับแบบว่าถูกๆเลยนะเพราะว่าหลังกลางเนี่ยหลังกลางเขากู้ได้ประมาณสองล้านหนึ่งแสนถึงสองล้านสองแสนหลังมุมมีพื้นที่ด้านข้างออกไปอีกก็สองล้านสามอ่ะผมว่าได้แน่นอนในส่วนของตรงนี้สองล้านสามต้นทุนเบ็ดเสร็จทั้งหมดแล้วรวมค่าโอนอะไรเสร็จแล้วผมตั้ง budget ไว้ที่ไม่เกินสองล้านส่วนต่างมีอยู่สามแสน สามแสนนี้คุณอย่าลืมนะถ้าคุณขายภายในปีคุณต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะ สา จุดสามเปอร์เซ็นต์ ณ กรมที่ดิน แต่ถ้าคุณเอาชื่อเข้าทะเบียนบ้าน เอาชื่อเข้าทะเบียนบ้านให้ครบหนึ่งปี ชื่อหลังโฉนดกับชื่อคุณต้องเป็นชื่อเดียวกันนะ ตรงนี้ไม่เสียภาษีธุรกิจเฉพาะ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ไม่เสีย แต่ถ้าคุณถือครองโดยที่ไม่เอาชื่อเข้าทะเบียนบ้านเกินห้าปี ย้ำนะเกินห้าปี คุณก็ไม่ต้องเสียภาษีธุรกิจ แต่ถ้าคุณขายก่อนห้าปี โดยที่ไม่เอาชื่อเข้า คุณเสีย สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ คือล้านละ สามหมื่นสามพัน อ่ะ สองล้านก็ หกหมื่นหกพัน แล้วอ่ะ โอ้โห กำไรเริ่มหายแล้วเห็นไหม จากสองล้านสามลบสองล้านเหลือ สามแสน ค่าโอน ค่าภาษีก็หก หกหมื่นหก ไหนจะโดนค่าธรรมเนียมในการโอนค่านู่นค่านี่อีกที่กรมที่ดิน ต้องบอกให้เลยว่าเหลือ เหลือน้อย เหลือน้อย ดังนั้นเนี่ย คุณต้องวางแผนดีๆในการขายนะครับ ส่วนต่างจะเอาเท่าไหร่ยังไง คิดดีๆ คิดเยอะๆนะครับ แล้วเวลาคุณขายไปแล้วเนี่ย คุณจะต้องมีการรับประกันลูกค้าหรือเปล่า ถ้าอย่าง ถ้าอย่างผมขายเนี่ย ผมรับประกันลูกค้าให้ เพราะว่าเราเป็นบริษัทรับเหมาเนาะ เดี๋ยวน้ำรั่ว เดี๋ยวอะไร เดี๋ยวเรามาดูแลให้ได้ แต่ถ้าคุณทำเองอะไรเอง คุณจะต้องจ้างช่าง คุณต้องคิดให้เยอะๆนะครับ เดี๋ยวหลังนี้อัปเดตกันเรื่อยๆเลยนะครับ สำหรับบ้านร้างสร้างรายได้เนาะ ผมเคยทำไปแล้วเนาะ เมื่อต้องบอกว่าจริงๆทำไปเมื่อ ห้าหก ปีที่แล้ว แล้วก็เอาคลิปมาลงแบบเมื่อสามปีที่แล้วมั้ง มีคนดูเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้ทำอีกเลย เพราะว่าเนื่องจากมาทำธุรกิจ แล้วก็ไม่มีเวลามาซื้อบ้านเนี่ย ไม่มีเวลามาจับ แต่ช่วงนี้เนี่ยนะครับ รู้สึกว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยดี แล้วก็มีโดนยึดกันเยอะนะครับ ตรงนี้ก็เลยคิดว่าอ่ะเป็นโอกาสแล้วกัน แล้วก็เอามาถ่ายทอดเป็นวิทยาทานให้กับคนที่อยากจะทำบ้านขายด้วย แล้วก็หรืออยากจะซื้อบ้านแบบเนี้ย แล้วก็รีโนเวทอยู่เองเพื่อที่จะประหยัดต้นทุนเนี่ย อันนี้จะเป็นวิทยาทานเลย อย่าลืมติดตามแล้วกันบ้านร้างสร้างรายได้นะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยที่รับชม แล้วก็พบกันใหม่ในตอนต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวผมจะออกอากาศไว้ สัปดาห์ละหนึ่งคลิปแล้วกัน บ้านร้างสร้างรายได้จะมาทำบ่อยๆนะ แล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับ